เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าอธิบายนิพพานอันเป็นธรรมที่ลุ่มลึกแสนยากให้เป็นของง่ายเป็นการเหยียบหยามความตรัสรู้ของพระพุทธองค์เช่นอธิบายว่ามีนิพพานเมื่อมีสติควบคุมอารมณ์ไม่ให้ยินดียินร้ายได้ก็เป็นนิพพานแล้วเป็นต้น นี่มันเป็นอย่างไรกันครับ
นี่ว่าอธิบายนิพพาน โดยความรู้ของตนเหยียดหยามความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราก็ตอบว่าที่อธิบายอย่างที่อธิบายนั่นแหละอธิบายตามพระพุทธเจ้า ถ้าอธิบายผิดไปจากนี้นอกจากนี้แล้วไม่ใช่นิพพาน ของพระพุทธเจ้า นิพพานลุ่มลึกแสนยากนี่ ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าลุ่มลึกแสนยากแต่ก็ไม่พ้นจาก ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ เมื่อจิตว่างจากกิเลสเป็นนิพพาน ชนิดหนึ่งชั่วคราวตาม โดยธรรมชาติ นี่ก็มีหลักที่ตายตัวอยู่ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไปคิดดูเองด้วยสามัญสำนึกก็ได้ว่า ถ้าจิตไม่มีกิเลสแล้วมันจะเป็นอะไร เมื่อไรไม่มีกิเลสมันก็สะอาดสว่างสงบมันก็เย็น ตามความหมายของคำว่านิพพาน คำว่านิพพานนี่ตัวหนังสือแท้ๆแปลว่าเย็น เขายืมมันไปจากคำว่าเย็นของชาวบ้านไปใช้ในเรื่องของพระธรรมหรือเรื่องของพระศาสนา เรื่องของพระศาสนาเพิ่งพบทีหลัง เมื่อฤาษีมุนีโยคีเข้าใจพระนิพพานตามความหมายของตัวของท่านแล้วก็ยืมคำนี้ไปใช้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนิพพานท่านก็ยืมคำนี้ไปใช้ นั่นคำว่านิพพานมีอยู่ด้วยกันในลัทธิทุกๆลัทธิแต่ความหมายมันต่างกัน แต่ความหมายอันแท้จริงนี่มันหมายถึงเย็น ปราศจากร้อน อะไรร้อนก็กิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่ร้อนเมื่อไม่ร้อนก็คือเย็น สำหรับภาษาชาวบ้านนั้นวัตถุเย็นเขาก็เรียกวัตถุนิพพาน สัตว์เดรัจฉานเย็นไม่มีพิษร้ายเขาก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานนิพพาน นี่จิตใจเย็นก็เรียกว่าจิตใจมันนิพพาน นี่คำว่าเย็น นี่หลายขนาดบางพวกถือว่ามีกามารมณ์และใจมันก็เย็น อิ่มไปด้วยกามารมณ์ใจก็เย็นพวกนี้ก็เอากามารมณ์เป็นนิพพาน พวกที่สูงขึ้นไปกว่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่ จิตเป็นสมาธิเป็นฌานเป็นสมาบัตินี่เย็นเอาสมาบัติก็เป็นนิพพาน พระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องหมดกิเลสต้องสิ้นกิเลสแล้วก็เย็นแล้วก็นี่เป็นนิพพานนี่มันจริงกว่าอย่างนี้ เราก็ยกตัวอย่างเพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจคำว่านิพพาน ในให้เข้าใจเรื่องที่ลึก ได้ก็โดยการยกตัวอย่างอย่างนี้ ไม่มี อะไรที่เป็นการเหยียดหยาม การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านถ้าใครต้องการนิพพานชิมลองนิพพานชั่วคราวนิพพานในปริมาณหนึ่งแล้วก็จงพยายาม อย่าเกิดความร้อนขึ้นในจิตใจ คืออย่าให้กิเลสเกิดขึ้นในจิตใจนั่นเองก็จะได้ชิมรสของพระนิพพานไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถ้าอยู่ในการชิมรสของพระนิพพานอยู่เรื่อยๆแล้วกิเลสจะผอมลงผอมลง เพราะกิเลสมันไม่ได้อาหาร มันผอมลงผอมลงถึงโอกาสหนึ่งมันก็สิ้นไป นั่นจงอยู่ด้วย การกระทำอย่าให้โอกาสแก่กิเลสอย่าให้กิเลสเกิดขึ้นอยู่กับพระนิพพานไว้เรื่อยไปกิเลสจะ ไม่มีโอกาสพูดโดยสมมติว่า ไอ้บ้านเมืองของกิเลสนั้นมันจะทรุดโทรมลงพังทลายไป จิตใจนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพระนิพพาน ตลอดเวลา ก่อนนี้เรามีพระนิพพานเฉพาะครู่เฉพาะยามที่กิเลสไม่ได้เกิดขึ้นรบกวน เดี๋ยวนี้เราทำลายกิเลสหมดไปแล้วเราก็อยู่กับพระนิพพานตลอดเวลา การทำให้เข้าใจ พระนิพพาน โดยละเอียด ตามที่พระพุทธเจ้าประสงค์อย่างนี้ไม่ใช่เป็นการเหยียดหยาม การตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า คือให้รู้จักพระนิพพาน ในความหมายทั่วไปนิพพานที่เข้าถึงได้ นิพพานที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่ เป็นอันว่า ไม่ได้เหยียดหยามการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า เนี่ยเมื่อเรามีเจตนาอย่างนี้ ก็มีคนหาว่าเหยียดหยามการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามันก็เป็นเรื่องที่น่าล้อ แล้วก็เอามาล้อ เช่นในวันนี้ด้วย เรื่องอื่นต่อไป